ภาษาวัยรุ่นมันมีอย่างแน่ number one พระมหาเทวีเจ้า นะน้องนะ บอกศัพท์ใหม่ number one นะน้องนะ ครับนี่อย่างครับเห็นว่าครับใส่ชื่อใส่ที่ปรึกษาใส่บทคัดย่อก็ใส่ข้อความมาไม่ถึงหน้าเดียว นะครับวัดโครงงานนี่มีวัตถุประสงค์อีหยังศึกษากับผู้ใดไปเก็บข้อมูลอยู่ใส ได้ผลว่าจังใด เขียนมาสรุป หน้าเดียว กิจกรรมประกาศคืออะไรครับคำยองขอบคุณผู้นี้ที่ให้ข้อมูลขอบคุณผู้นั่นที่ให้ข้อเสนอแนะขอบคุณแหล่งข้อมูลขอบคุณอีพ่ออีแม่ผู้สนับสนุนขอบคุณคุณครูที่แนะนำ เขียนอยากขอบคุณใครเขียนใส่เลยลูกบอกน้อย บทที่หนึ่งเห็นไหมเหมือนกันคำนำความเป็นมาว่าต้องหลายเห็นว่านี่1 2 3 4 5 6 7 8บรรทัดหนึ่งซ้ำนี่หลายง่อยปฐมใหญ่เขียนหลาย วัตถุประสงค์2ข้อ3ข้อเห็นไหมขอบเขตศึกษาอย่างนี้ล่ะ วิธีดำเนินการเห็นไหมครับ ประโยชน์ที่ได้รับ ครับ นิยามศัพท์ใส่ก็ได้แต่สำหรับประถม ครูอาจจะต้องอธิบายให้เด็กฟังว่าทำไมจะต้องมีนิยามศัพท์เพื่อที่จะให้เข้าใจความหมายของสิ่งที่เขาศึกษา นะครับมันจะเชื่อมโยงมาจนถึงที่เป็น research grade ของป.โท ป.เอกเลยนะครับถามว่าไม่ใส่ได้ไหมเด็กหน่อยๆก็ต้องให้มันใส่หรอกครับ อีหลีมันยากเด็กหน่อยมันบ่ทันเด็กเข้าใจถึงคำว่านิยามศัพท์หรอก นะฮะไม่บังคับไม่ต้องใส่จบหรอก สองหน้าหนึ่งบทที่หนึ่ง บทที่สองเอกสารที่เกี่ยวข้อง เห็นไหมครับความหมายของภาษาเด็กมันจะใส่โอ้ยนี่เด็กหน่อยเก่งกว่าเฮาอีกมันหาเก่งกว่าเฮา หามาใส่หลาความหมายของภาษากระใส่ นะครับ คำอะไรต่างๆนะครับปัจจัยในการใช้ภาษาของวัยรุ่นอะไรก็หาของมันมารูปแบบการใช้ภาษาอะไรก็หามาสามหน้าจบหรอบทที่สองครับ วิธีดำเนินการวิจัยอาศัยอุปกรณ์นี่อย่างแน่ขั้นตอนดำเนินการยังไงเหรอศึกษายังไงแถมเขียนบอกมาจบหรอหน้าเดียวบทที่สาม บทที่สี่ ผลเห็นไหมทำตารางมันเลยลูกเอ้ยเจอคำว่าอะไรบ้างนะฮะ คำที่ นะครับใช้กับกลุ่มเพื่อนคำที่ใช้บ่อยนะฮะ คำที่ใช้กับแฟนคุณเหรอ ไม่ซ้ำนำเสนอมานะ การนำไปใช้ หน้าเดียวที่สี่ บทที่ห้าสรุปอภิปรายผล สรุปว่าศึกษาแล้วได้คำพวกนี้มาแบ่งเป็นหมวดหมู่ไว้เลยคำที่ใส่กับเพื่อน ใส่บ่อยใส่กับแฟน ครับอภิปรายผลเหตุผลเป็นยังไง ครับ ปัญหาและอุปสรรคอันนี้หัวข้อนี้เพิ่มเข้ามาครับ ไม่บังคับนะครับ ข้อเสนอแนะ ประวัติผู้ทำ จบละ ไฟล์นี้ก็ส่งไปให้แล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ไปเปิดดูอีกทีนึงครับผมบอกแล้วครับว่าเวลาหาตัวอย่างต้องหาตัวอย่างที่ง่ายๆถามว่าอาจารย์ทำเยอะกว่านี้ได้ไหมเด็กน้อยได้ครับถ้าเป็นมัธยมมัธยมปลายอาชีวะ ขยายอากาศทางการหายใจ มันเขียนไลน์พวกนี้ก็ได้ครับแบบฟอร์ม ตามนี้แหละนะครับให้ไว้แล้ว